เออ ให้เสียงกันด้วยเด้อ ละให้เสียงกันหน่อย
แกเล่นกลางได้
โอ้ยเล่นได้ดีเลยแหละ อ๋อไม่ใช่เนี่ย เอานี่ไง
เอาส่งส่ง
เออ
ตามตาม
จับก่อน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 เปิด
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นหลัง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 
ยิงออกน้องยิงออกมายิงออกมา ยิงออกไป
สี่สี่นี่ต้อง เขาเล่นกลางเขาถนัดกลางปีกเขาไม่ถนัด สี่สี่
เอาเอาเอาเล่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 
เราให้เล่มาเล่นปีกเล่เล่นปีกได้ป่าวะ
ฮะ
เออแล้วเดี๋ยวใส่หน้าไป
อะไรนะ ดูบอลดูบอลดูบอลที่ตัวเองเตะอยู่
เล่เล่โอเล่ โอเล่มาเล่นปีกแทนเบอร์สี่สี่เด้สี่สี่เล่นหน้าที
เข้ากลางอ่ะเข้ากลาง
สี่สี่
ตาตา
ตาเล่นเล่นหน้าเลยเล่นกลางเลยกลางหน้าเลยเออ ลองเปลี่ยนมั่ง เอา
หลังเข้าเลย
หลังเข้าหลังเข้า
สวย
สวยเอา
ตาตาตา
ไป
ตามตาม
ลงเอาบอลนะ ที่สองแล้ว เอา ไปเร็ว
ตามตาม
ใจเย็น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 เออ
ตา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 บอลนี่ ตาตาบอลนี่
วีไว้วีไว้สวย
ตาตาตามเลยตามเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
แรงไปเบาๆหน่อยโอเคดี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 ครับดี มาเออเริ่มลงหน่อยเริ่มลงแล้ว
อย่าไปเล่นอยู่หน้าประตูเราอยู่ ตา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  ต้องมาเล่นอยู่หน้าประตู ตามบอลตามบอลหน่อย
อ๋อ ขอโทษครับ
ไปเร็วเร็วไป พี่พี่ว่างแล้วพี่
ไป
จับก่อน
ไปเลยไปเลยเร็วไปเลยไปเลย
ไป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 
ไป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 
สวย
ไป
เฮ้ยหลังหลัง
ไปเลย
หลัง
เอาเอาเลยจับยิงเลยยิง
สองสิบสองมอง
เฮ้ย
หลัง
ลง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 
หลัง
ตาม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 
มาเบิ่งบอล
สวย
มาเบิ่งบอล
ต้นหลังเลยพี่ต้นหลังไว้เลย
กาเล็กยิง
เยี่ยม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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไล่บอลหน่อยไล่บอลหน่อย ไล่ดิไล่
คนเดียว
เอา
ตาแลนขึ้นตาแลนขึ้นตาไปเลยไปเลย
เอายาวยาว
เบอร์สี่สี่เล่นไม่ได้
พาพาพาไปเลยพาไปเลย ตันนี่
สี่สี่ไม่ไหวแล้วอุ้ยรู้ไอ้ใครนี่เอามาก่อนเลยไหม เปลี่ยนตัวครับเปลี่ยนตัว หน้าเลยหน้าเลย
ไม่ไหวหรอ
หลังนี้หลังนี้
สปอนเซอร์ข้างหลังเด้อแค่ในหลัง
ทุ่ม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 เลยทุ่มเลย
บอลบอล
เปิดไปบอลเลย
ให้เสียงหน่อยดิเออเสียงก็หน่อย ใจเย็นใจ